ในเมื่อปีนี้นั้นจะมีการประกาศรางวัลออสการ์ออกมาทุกรางวัลแต่อีกหนึ่งรางวัลครับที่ทุกคนนั้นตั้งตารอคอยดูในการพิเูจน์ว่าใครจะเข้ามาชิงรางวัลนี้ก็คือรางวัลนะครับดาราเอวีแห่งปี2014นั่นเองและน้องคนนี้ครับเขาถือว่าเธอนั้นมีผลงานมากน่าลายตาจริงๆครับเพราะว่า จริงๆนะใครจำได้นะฮะซินนามิที่เกิดขึ้นในเมืองไทยได้ข่าวว่าน้องคนนี้เธอคนนี้นะครับเคยมาเที่ยวที่เมืองไทยและมีข่าวว่าเธอนน้นอาจจะสาบหายแล้วก็สูญหายไปกับน้ำทะเลทาให้หลายหคนรู้สึกเสียใจแล้วก็ตามเก็บผลงานของเธอทุกแผ่นเพราะมันจะมีค่ามากครับน้องคนนี้ครับกับยุอิฮาตโนครับเขาได้รับรางวัลสาวเอวีสุยอดแห่งปีนี้ลองไปชมกันดูครับ

えっと今日、えっと、ここに至るまでいろいろあったんですけど思い返せば昨年の3月7日に、えっと、AV 出演をさせていただきまして、えっと、普通の通常業務とあのこの VTR 出演で2足のわらじを履いてずっと頑張ってきました。でその中で えっとまあ、会社の人はもちろんですけどイベントとかをしてブログとかツイッターをしてなんか本当になんか毎日がなんか辛いこともあったけどすごい楽しくてこんにちは上原愛ですでえっとやっぱり舞台に何度立っても緊張してしまいますね今言葉がちょっとあまり思い浮かばないんですけどえっと投票してくださった皆さん 先ほども言いましたが本当にありがとうございます。えっと、まず賞を取れなくてもあのノミネートされたことが本当に素晴らしいことだと思っています。皆さんこんばんは、桜木リンです。はい、とうとう来てしまいましたこの時があの私デビューして7年目になるのですが始めた頃は本当こんなに続い 受けられるとは思っっていなかったですしこうやってこの場に立てているともうもう想像もつかなかったんですけれどもこうやってこの場に立てているのは本当に投票してくださったり励ましてくださったりいつも支えてくださるファンの皆様関係者の皆様のおかげだと思っています。の由です、えー、と初めましててのの方もも、えー、応援してくださってるファンの皆様も えー、今日はお越しいただいてありがとうございました。えっとですね、あのー、投票はちょっと長い間毎日毎日皆さん頑張ってくださって本当に嬉しく思っていました。と皆さんこんばんは、先っぽこと初見崎です。えっと今日はこのような場に立ててすごく嬉しく思っています。えっとまず本当にノミネートされただけでも本当に。 びっくりしたしたすごくく嬉しくてでやっぱ素敵な女優さんばかりがノミネートしているので、まあ、やっぱりちょっと私も自信はないんですがでもやるからにはあのファンの方にも投票のお願いもしたので取りたいと思ってきました、えっと、本当に皆さん長い間でしたが投票など宣伝ありがとうございましたすいません吉川恵美です、えっと、もうこんんなに素晴らしいい女優さんがいて 最後のコメントが私で本当申し訳ないんですけど本当に最初はすごい正直撮りたいと思ってたんですよでも一緒にお仕事をしてくれる機会が女優さんの中であったんですけどあこんなに人間性がしっかりしていて素晴らしい優しい方で私おっぱい触るのすごい好きなんですけどあのすごい触っても 怒らないでくれるような本当笑わないで <laughs> 発表しますスカパーアダルト放送大賞2014年女優賞は旗野由依さんです います。プレゼンターは佐藤春樹さんです。マジおめでとう。それでは写真撮影を行ってまいります。 何も、考えないように過ごししてました本当に撮りたいって気持ちはあったんですがやっぱり、ここにいる女優の皆さんは素晴らしい方が多くて本当私もあのこの1年間でここにいるみんなと仲良くなったんですが本当にいい子をたつばっかりだったので。 それぞれのいいところも知ってるしあのみんなに取ってもらいたいなと思っていましたなので自信はなかったんですが本当取れると思ってなくてちょっと今頭が真っ白なんですけど応援してくれたファンの皆さんや。 私があの仕事が忙しくてツイッターで呼びかけることができなくてもみんながこう自らツイッターで宣伝してくれたりあとあのミムというメンバーのみんなが私が言ってないのにツイッターで呼びかけてくださったりあと違う事務所の女さんも。 私のツツイイッターーをリツイートしてくださったり本当にこの「スカパーアダルト放送大賞で」で改めて皆さんの,そのありがたさというかなんだろう素晴らしさというか優しさが身にしみてこれも女優賞を取れなくても私にはあえたものがあると。 ずっっと思っていましたなので今取れて本当に本当に嬉しいですごめんなさいあのここにいるみんなのファンの方々はきっとあの悔しいと思いますでも私はあのそういうみんなのいいとこも全部知ってるのでみんなと一緒に これからエブ業界をもっともっと盛り上げていきたいですし、ここにいるみんなといっぱい共演などして皆さんにもあのー、いっぱい作品を見てもらえるように頑張りたいと思います。今日は本当にありがとうございました。おめでとうございます。を出していですはい。はいどうも。じゃ後ろお願いします。はい คุณผู <Tipp s> ้ชมฮะบอกได้คำเดียวครับว่าจริงๆน้องเขาเนี่ยนะฮะเล่นมาสี่อยเรื่องครับเพื่อความที่ผมต้องมาป้อนข้อมูลคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะผมไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรเลยนะฮะทั้งสี่อยเรื่องผมดูคืนเดียวจบเพื่อคุณผู้ชมเท่านั้นเรื่องอื่นไม่มีเกี่ยวเน้นเน้นเพื่อความสบายใจของคุณผู้ชม นี่อะลรครับเป็นเหตุผลที่ผมตื่นสายในวันนี้โอ้โหดูกันสี0รอยเรื่องแสดงความจรใจจรงใจกับน้องด้วยคุณผู้ชมฮะและนี่แหละครับคือความสามารถส่วนตัวของน้องเขาที่คขอื่นสามไม่สามารถเดินแบบได้ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าอยากจะไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับเหมือนได้เปพระเอกเขาไปอ้าวคุณผู้ชมมาเรื่องของเราดีกว่าครับคราวนี้ฮะเราจะมาดูคําศัพท์ของเรากันบ้างครับผมคําศัพท์ของเราครับที่เกี่ยวข้องกับ ที่เกี่ยวข้องกับรางวัลน,นี้นะฮะก็คือคําว่ารางวัลน,นั่นเองครับรางวัลภาษาจีนเขาเรียกว่าเจียงนั่นเองครับเจียงเขียนแบบนี้ครับผมตัวเจียงเอ็นจี N G. และก็เจียงที่ตัวเอนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่ารางวัลน,นั่นเองครับนะฮะอย่างที่เขาบอกเขาว่าอย่างเช่น เสียงเปยนะฮะก็คือเป็นถ้วยรางวัลนะฮะเวลาเราได้รับเสียงเปยแบบนี้ก็คือเป็นถ้วยรางวัลนั่นเองครับอีกหนึ่งคำครับอันนี้นะฮะเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ดูไปแล้วก็คือหนังเอวีโอและหลายคนคงจะคุ้นเคยกันดีนะครับก็เรียกว่าเสื้อฉีเตี้ยนหญิงนั่นเองครับผม SE แล้วก็ลงเสื้อนะครับแล้วก็ฉีงเสื้อฉีงคือเสียงสองแล้วก็เตี้ยนหญิงเตี้ยนหญิงที่แปลว่าภาพยนตร์นั่นเองครับ D I A, A. N ก็คือเตี้ยนนะฮะแล้วลงเสียงสุดท้ายเตี้ยอนคำว่าหญิงครับ Y I, <Yeah. S 3> I. N G หญ yeah. right. ิงก็คือเสื้อเสีงเตี้ยหญิงก็แปลว่าภาพยนตร์ A V นะครับผมขอเขียนง่ายๆว่า A V Hey อย่างนี้เลยและอีกหนึ่งคำครับคำว่าเซ็ก เซ็กซี่มากนะฮะเขาเรียกว่าซิงการครับผม A I N G ซิงการซิงการที่แปลว่าเซ็กซี่เซ็กซี่เองครับผมเซ็กเซ็แบบนี้คุณผู้ชมฮะสามคำที่เราเริ่มเสนอไปครับผมในหนังเอวีนะฮะ ลองไปดูการทั้งสีร้อยเรื่องของน้องเขาอุดหนุนน้องเขา้านอนคุณผู้ชมครับแม่มันเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมใฝ่ฝันมานานตั้งแต่เด็ก,ดกๆพบนี่นะฮะเป็นคนที่ชอบเขาเรียกว่าตัวการ์ตูนพวกเป็นแบบโมเดลต่างๆทั้งเป็นการ์ตูนทั้งเป็นเกมถ้าสะสมได้ยิ่งดีแต่ที่สําคัญราคามันแพงมากครับจนกระทั่งหลายปีที่ผ่านมานี้ครับเราจะเห็นตัวตูนนั้นมีชีวิตขึ้นมาก็คือคนธรรมดานี่นะฮะ เขาไปแต่งเป็นลักษณะแบบว่าลอกเลียนแบบการ์ตูนหรือว่าเกมนั้นๆและก็ชื่อว่าคอสเพย์นั่นเองครับคือการแต่งตัวลอกเลียนแบบมันเกิดมาตั้งแต่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นต้นกําเนิดหลังจากนั้นครับเด็กไทยของเราก็เจ๋งไม่แพ้ก,กันครับเขามีการนะฮะไปจ้างนะครับในการตัดชุดต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นรูปแบบทหารรูปแบบกันดั้มตัวแบบสวยๆงามๆบางชุดนี่น,นะฮะร,ราคาเนี่ยเยียบหมื่นบาทถึงแสนบาททีเดียว แต่มีคนคนึงครับเขาสามารถทำเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องง่ายและราคาประหยัดมาพร้อมกับเสียงหาได้กับคุณอนุชาหรือว่านายชาคนนี้แหละคุณผู้ชมฮะนี่แหละครับตามรูปเลยครับนายชาคนนี้นะฮะเขาเริ่มทำการแต่งคอสเพลย์แบบประหยัดนะครับและที่สำคัญเขานำลงไปแปะไว้ใน Facebook ให้เพื่อนๆหลายคนนั้นครับสามารถตามติดชีวิตการแต่งคอสเพลย์ของเขาได้เขาเลยใช้ชื่อว่าลคอส คอสเพย์นั่นเองก็คือการแต่งคอสเพย์แนวประหยัดครับและที่สำคัญนี่คุณผู้ชมนะฮะ mm hmm. เขานี่นะครับโด่งดังไปถึงต่างประเทศทีเดียวเพราะว่าคนต่างประเทศเขาชื่นชอบถึง mm hmm. อู้หูยน่อยู่ทำได้ยังไงสุดยอดมากนี่อยู่ใช้อุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านสร้างให้ตกลงมันคนฝรั่งหรือมันคนอินเดียวะเนี่ย เขาก็ถึงอย่างที่คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปครับเพราะว่าเขาใช้อุปกรณ์ทุกอย่างนะฮะที่อยู่ภายในบ้านและที่สามารถหาได้นี่นะครับมาตกแต่งนะครับให้เป็นลักษณะตัวการ์ตูนนั้นๆออกมาเหมือนอยู่บ้างไม่เหมือนบ้างก็มีแต่ที่สําคัญได้ใจไปเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือความฮานั่นเองครับตามชุดที่เขาใส่อยู่นี่แหละครับโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะสำหรับหนุ่มคนนี้หนุ่มชาแบบนี้เนี่ยผมขอเป็นเพื่อนสักคนหนึ่งเข้าไปดูเขาว่ามันฮาขนาดไหน ชชไม่ได้เกี่ยวกับคอสเพลเลยะ <ố S 2> อยากดีเฉยๆครแ <sm all> ค่แม่กณไม่ชงมาะจะบอกแบบนี้ครับว่าใครก็ตามที่มีความฝันนะครับอยากจะเป็นตัวล,ละครนู่นนี่นั่นนู่นแล้วก็ไม่ยากครับปัจจุบันนี้เสื้อผ้าราคาก็ไม่แพงที่สําคัญเ้็กคุณน,นั้นทําเหมือนคุณชาแล้วก็โอ้โหประหยัยหดและได้เสียงหาด้วยนั่นเองครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาดูคําศัพท์ของเราในวันนี้กันบ้างนะครับคาศัพท์ที่เกี่ยวกับคลิปนี้นะฮะคุณชาเนี่ยเขาทาการลอกเรียนแบบใช่ไหมครับสำหรับภาษาจีนคําว่าเรียนแบบนะครับก็แปลว่าปั้นเหยียนนั่นเองครับผมปั้นเหยียนเขียนแบบไหนเขียนแบบนี้ครับวางไว้ก่อนปั้น b a n ปั้นสุดท้ายนะครับและคําว่าเหยียนที่แปลว่าการแสดงนะครับเหยียน สันทำไมเหีย้ยนะครับป <futur> ั <teor IS 2> ้นเหี้ยนนั่นเองครับผมที่แปลว่าลอกเรียนแบบนั่นเองครับเรียนแบบผมสงสัยว่าในประกาศนี้คงจะเลี้ยงหนูไว้ด้วยนะฮะตลอดเวลาเลยเพื่เนี่ยอาคุณิ่ไม่อีกหนึ่งคำครับผมคำนี้นะฮะอย่างที่บอกไปครับผมก็อย่างที่บอกนะฮะว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนดังคนเด่น วันนี้เวลาได้เกิดเราจะเรียกใครว่าโอ้โหเป็นคนเด่งคนดังมีชื่อเสียงก็ต้องบอกว่าโยมิงโยนี่ก็คือแปลว่ามีหมิงก็คือโอ้โหแสงสว่างรู้ชื่อเสียงโด่งดังนั่นเองครับโยวายโอยูโยเสียงสามแล้วหมิงนะครับ M I N G ที่แปลว่ามิงโยมิงนั่นเองก็คือการมีชื่อเสียงนั่นเองนะครับผมนี่ฮะชื่อเสียง นี่มีชื่อเสียงโด่งดงังก็เปลว่าโยมิงนั่นเองคุณผู้ชมครับอ่านะฮะและนี่แหละครับก็คือคําศัพท์ที่เกิดขึ้นในคลิปคลิปนี้นะครับผมแต่ก่อนจะจากกันไปครับเรามีเกร็ดความรู้นิดหน่อยมาฝากกาันคุณผู้ชมเคยเห็นแผนที่เมืองไทยใช่ไหมครับเคยเห็นรูปประเทศไทยใช่ไหมเหมือนอะไรครับถูกต้อตงครับเหมือนขวานั่นเองครับแต่ที่ประเทศจีนครับแผ่นดินใหญ่ขนาดนั้นนี่นะฮะถ้าเราไปดูดีๆแล้วนะฮะแล้วก็จินตนาการมันจะเหมือนกับ ไก่ทีเดียวครับนะฮะก็จะมีทั้งไก่แล้วก็มีท้องไก่แล้วก็มีหางไก่อยู่แบบนี้นะครับอย่างเปิดจริงนี่จะอยู่ประมาณสักประมาณสักอกไก่หน้าไก่นะฮะกวางตรงหรือกว่างตุ้งในอยู่ประมาณสักท้องไก่แบบนี้ลองไปดูกันได้ท่านนี้คุณผู้ชมฮะเอาละฮะวันนี้หมดเวลาของรายการ ไอ้ย่หน้าเมาแล้วนะฮะแต่อย่าลืมครับพบกันแบบนี้ได้นะครับทุกวันเสาร์จนถึงวันอาทิตย์สวันเต็มอิ่มมาสบายๆคลายเครียดแบบนี้กับผมเจษดามณีรัตน์ทางช่องที่ซีทีวีวันนี้ลาไปก่อนครับกับรายการไอ้ย่หน้าเมาอ่ะวันนี้สวัสดีครับ